ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปแลกการขับเคลื่อนงานสื่อสารมวลชนในกลุ่มคนรุ่นใหม่กันบ้างนะคะ ซึ่งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกค่ะเขาก็พัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ใช้ศักยภาพสื่อของรัฐ NBT songkhla MOU ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณนำจุดแข็งด้านงานประชาสัมพันธ์ภาครัฐบูรณาการองค์ความรู้การพัฒนาที่มีชุมชนเป็นฐานขับเคลื่อนงานสื่อสารมวลชนในกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ และว่านะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาค่ะเขาจัดพิธีลงนามความร่วมมือ MOU ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณภายใต้โครงการพัฒนาความร่วมมือเครือข่ายการประชาสัมพันธ์โดยมีดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเป็นประธานในพิธีค่ะการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะคะก็มีนายปฐมพงษ์แก้วบัณฑิตผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริชัดตูดำคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ผู้แทนสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์สาขาสารสนเทศศาสตร์แล้วก็สาขานิเทศศาสตร์รวมกันลงนามบันทึกข้อตกลงขับเคลื่อนการดำเนินงานในสองด้านค่ะนั่นก็คือด้านบริการวิชาการแล้วก็ด้านการเรียนการสอนโดยเฉพาะการเอื้อประโยชน์ด้านสาขาศึกษาแล้วก็การเผยแผ่งานวิจัยสู่สาธารณชนค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเปิดเผยค่ะว่าความร่วมมือดังกล่าวค่ะก็จะช่วยส่งเสริมการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชนรวมทั้งการประชาสัมพันธ์ภารกิจที่ดำเนินการร่วมกันแล้วก็การอบรมพัฒนาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้แก่บุคลากรนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการเปิดพื้นที่ให้นิสิตเนี่ยนะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่สอดคล้องกับหลักสูตรมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะปัจจุบันค่ะเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่จะต้องมีองค์ความรู้ทันต่อโลกทันต่อสถานการณ์ข่าวสารซึ่ง NBT songkhla ค่ะก็มีประสบการณ์ด้านการประชาสัมพันธ์สื่อสารมวลชนภาครัฐที่จะสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิชาชีพนิเทศศาสตร์ที่มีประสิทธิภาพให้กับเยาวชนได้สนใจด้านนี้ในยุคปัจจุบันได้อย่างถูกต้องค่ะ
สถานศึกษาในพื้นที่ซึ่งถือว่ามีความสำคัญในการขับเคลื่อนการสร้างคน ซึ่งม.ทักษิณเองก็เป็นสถานศึกษาในภาคใต้ที่มีบทบาทเยอะมากนะครับฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับหน่วยงานที่ทรงความรู้อย่างเนี้ยพวกเราเองก็จะมีการพัฒนาตนเองไปด้วย บางทีเราทำกันในส่วนของเราก็อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นข้อมูลเดิมๆฉะนั้นการที่เราอาจจะมีน้องๆจากม.ทักษิณซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานร่วมกับเรา ซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะได้มุมมองได้ไอเดีย การสร้างสรรค์การ create ต่างๆ ก็คิดว่าจะทำให้รายการหรือว่าข่าวที่มีการนำเสนอผ่าน NBT South นะครับ โดย NBT songkhla ก็จะมีความหลากหลายและก็ตรงใจตรงถึงกลุ่มเป้าหมายและก็สื่อสารไปถึงมากขึ้นครับ
คณะเทคณะคบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ก็ได้มองนะว่าการได้ MOU รวมกับ NBT songkhla ค่ะก็จะช่วยปลูกฝังทำให้นิสิตเนี่ยนะมีพื้นที่ในการเรียนรู้แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติจริงตามแนวทางการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานเพื่อให้คนรุ่นใหม่มีค่านิยมมีทัศนคติที่ดีแล้วก็เป็นบัณฑิตที่จบไปอย่างมีคุณภาพค่ะ
การที่จะให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นะคะที่เป็นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราเราเรียกเขาว่าการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะคือ เอ็น บี ที ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียนของเราได้มาฝึกปฏิบัตินะคะได้มาทดลองได้มาเรียนรู้จากพี่ๆที่เขาได้ปฏิบัติจริงอันนี้ก็คือข้อดีในเรื่องของการเรียนการสอนในส่วนของด้านการเรียนการสอนก็จะเป็นในเรื่องของการให้บริการในส่วนของการความร่วมมือส่งเด็กมาฝึกฝึกงานนะคะหรือฝึกสาหกิจค่ะพอเรามีการพัฒนาผู้เรียนโดยที่เน้นเรื่องการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐานเนี่ยเราต้องพยายามหาแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กเพื่อที่ให้นิสิตหรือผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงมากที่สุดดังนั้นเรามุ่งหวังว่าในอนาคตเราจะได้ขยายเครือข่ายความร่วมมือให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ